สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับยิ้มหวานและรายการเรื่องบ้านๆ by JAssetManagement ค่ะ ซึ่ง อี พี นี้นะคะยิ้มพาคุณผู้ชมมาชมบ้านสวยในโครงการปิยะนัดดา สาม กันค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ ซึ่งโครงการค่ะอยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ และก็เดินทางสะดวกด้วยค่ะ เพราะว่าอยู่ติดกับถนนทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งเก้าหนึ่ง ค่ะรายล้อมไปด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า โรงเรียนและก็โรงพยาบาลค่ะ อาทิเช่นนะคะห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัสมินิบิ๊กซีโรงเรียนบ้านปลวกแดง โรงพยาบาลปลวกแดงค่ะ โรงพยาบาลปิยเวชระยองค่ะ และยังอยู่ใกล้นะกับแหล่งนิคมอุตสาหกรรม อย่างนิคมอุตสาหกรรมนะคะอมตะซิตี้ เรียกว่าตอบโจทย์นะคะทั้งการอยู่อาศัยค่ะนะกับการทำงาน หรือว่าจะสร้างครอบครัวเนี่ยก็ดีเลยทีเดียวนะคะ ภายในโครงการเองค่ะ ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับลูกบ้าน มีทั้งพื้นที่ส่วนกลางสวนสาธารณะและก็สนามเด็กเล่นให้กับลูกบ้านได้มาใช้ร่วมกันค่ะ แต่สำหรับด้านในตัวบ้านจะเป็นยังไงนั้น คุณผู้ชมพร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตามยิ้มไปเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะยิ้มก็มาอยู่ที่ด้านหน้าของบ้านเลขที่ สี่ห้าเจ็ดทับสามสี่ แล้วล่ะค่ะ บ้านที่ยิ้มจะพามาชมในวันนี้นะคะ เป็นบ้านทาวน์โฮม สอง ชั้น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ กับขนาดพื้นที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ตารางวา ด้านหน้าสามารถจอดรถได้ หนึ่งถึงสอง คันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในตัวบ้านกันต่อเลย ตามมาเลยค่ะ เดินเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะจะพบกับห้องโถงขนาดกว้าง ลึกไปจนถึงด้านหลังของตัวบ้าน เต็มพื้นที่บริเวณชั้นหนึ่งเลยละค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะแบ่งเป็นห้องต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่น แล้วก็ห้องรับแขกที่บริเวณด้านหน้าค่ะ และความพิเศษของบ้านหลังนี้นั่นก็คือเขามีหน้าต่างกระจกบานใหญ่ค่ะ บริเวณห้องรับแขกนะคะ เรียกว่าจะช่วยในเรื่องของการเปิดรับแสงของธรรมชาติ ประหยัดไฟได้เป็นอย่างดีเลยละค่ะ ลึกเข้ามานะคะภายในบริเวณตัวบ้านค่ะ พื้นที่นี้คุณผู้ชมสามารถที่จะแบ่งพื้นที่นะคะเกี่ยวกับการทำเป็นห้องทำงานก็ได้ ตั้งโต๊ะทำงานทำเป็นมุมนะคะงานอดิเรกต่างๆ หรือว่าจะเพิ่มเติมกับตู้วางชั้นโชว์ของโชว์ของสะสมได้ด้วยค่ะ บริเวณชั้นหนึ่งค่ะมีห้องเก็บของใต้บันไดขนาดกว้างเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะใช้เก็บของและก็อุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆ ได้มากมายเลยทีเดียว และก็มีหนึ่งห้องน้ำค่ะนะมีฉากกั้นส่วนแห้งส่วนเปียกสามารถอาบน้ำที่บริเวณชั้นหนึ่งได้ พร้อมสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ ลึกเข้ามาบริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะมีการ built-in เคาน์เตอร์ครัว ซิงค์ล้างจานไว้ให้บางส่วนแล้วค่ะ สามารถใช้ทำเป็นพื้นที่ในการประกอบอาหาร กับการทำเป็นครัวไทยได้ด้วย ตั้งโต๊ะรับประทานอาหารขนาด สี่ถึงหก ท่านได้ด้วยค่ะ มีพื้นที่กว้างๆให้เดินแบบสบายๆ มีประตูหน้าต่างบานสไลด์ค่ะ สามารถที่จะเปิดระบายกลิ่นนะคะ ขณะที่ทำอาหารไม่รบกวนด้านในของตัวบ้าน และก็ยังมีพื้นที่นะคะ ต่อเติมบริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ทั้งพื้นและหลังคาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ มีขนาดกว้างเลยทีเดียว พื้นที่บริเวณด้านหลังค่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะทำเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ในการประกอบอาหารทำครัวไทยก็ได้กับพื้นที่โล่งๆค่ะ หรือว่าจะทำเป็นพื้นที่ซักล้างตากผ้าก็ได้เช่นกันค่ะ ตามไปชมกันที่ชั้นสองกันต่อเลย ตามมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะบ้านหลังนี้นะคะ มีบันไดค่ะ ขนาดกว้างเลยทีเดียวค่ะ เรียกว่าเดินนะคะขึ้นลงได้แบบสบายๆ และบริเวณชั้นสองเองทั้งหมดเนี่ยมี สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำด้วยกันค่ะ ห้องนอนแรกทีมพามาชมเป็น Master Bedroom อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน มีขนาดกว้างขวางเลยล่ะค่ะ สามารถวางเตียงขนาด หก ฟุต King Size ขนาดใหญ่ได้ เพิ่มเติมตู้เสื้อผ้า ชั้นวางทีวี หรือว่าจะเป็นนะคะโต๊ะเครื่องแป้ง ยังมีพื้นที่เหลือๆค่ะ คุณจะทำนะคะเป็น walk-in closet ก็ยังทำได้ และความพิเศษของห้องนี้นะคะ นั่นก็คือเขามีหน้าต่างกระจกบานสไลด์บานใหญ่ค่ะ อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน เรียกว่าเปิดรับแสงธรรมชาติ ช่วยประหยัดพลังงาน ประหยัดไฟ และยังช่วยนะคะ เปิดรับลมจากธรรมชาติระบายอากาศได้ดีเลยล่ะค่ะ และสำหรับห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สาม อยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านมีขนาดใกล้เคียงกันค่ะ ทั้งสองห้องนี้ทำเป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกได้ค่ะ วางเตียง ห้าถึงหก ฟุตนะคะ เพิ่มตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ จะใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยเพื่อจะได้เคลื่อนย้ายง่าย หรือว่าจะใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in ก็เพิ่มเติมพื้นที่ area ของตัวบ้านนะคะ ให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ ทั้งสองห้องมีหน้าต่างกระจกบานสไลด์เปิดรับแสงจากธรรมชาติ และก็รับลมได้ดีเลยค่ะ หรือจะเลือกใช้นะคะเป็นหนึ่งห้องทำงาน หนึ่งห้องนะคะสำหรับห้องพักก็ได้เช่นกันค่ะ บริเวณชั้นสองมีหนึ่งห้องน้ำใช้ร่วมกันค่ะ มีฉากกั้นพื้นที่ในการอาบน้ำแยกพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียก และสุขภัณฑ์พร้อมใช้งานครบครันเลยค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านปิยะนัดดา สาม เริ่มต้นที่หน้าโรงพยาบาลปิยเวชระยอง ขับต่อไปบนถนน สามศูนย์หนึ่งสาม ประมาณ สองจุดสอง กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมสำหรับท่านไหนสนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านสวยหลังนี้ ในโครงการปิยะนัดดา สาม ค่ะ สามารถติดต่อหาเราได้ทาง Facebook JAssetManagement YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by JAssetManagement TikTok แจมอยากมีบ้าน และอีกหนึ่งช่องทางนะคะผ่านทางแอปพลิเคชันบ้านๆที่คุณสามารถเลือกชมทรัพย์ทำเลดี มีทั้ง Condominium ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม อาคารพาณิชย์ และที่ดินเปล่าค่ะ ที่เรารวบรวมไว้กว่า สองพัน รายการ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วค่ะ ทั้งระบบ Android และ iOS ค่ะ และนอกจากนี้แล้วนะคะ เรายังมีบริการยื่นขอสินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยล่ะค่ะ นอกจากที่นี่ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้า ที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกัน ทั้งในกรุงเทพต่างจังหวัดและปริมณฑลนะคะ ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามกันไว้ด้วยค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดต หรือสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนมีทำเลในดวงใจ หรือมีทรัพย์ในดวงใจ พิมพ์มาบอกยิ้มและทีมงานได้ค่ะ เราจะทำการคัดทรัพย์สวยๆและพาคุณผู้ชมไปชมใน อี พี ถัดไปค่ะ แต่สำหรับ อี พี นี้เนี่ยหมดเวลาของยิ้มลงแล้ว คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ